ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Black Clover Mobile วันนี้ทางเกมก็ได้มีการปล่อย patch note ว่าในซีซั่นที่ 5 เนี่ย เราจะได้เจอกับกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งมันก็จะมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้ว นั่นก็คือสนามประลองกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่จะมีการแบนตัวละครนะ ซึ่งในรอบแรกเนี่ยจะเป็นการแบน class healer กับ class defender มาในรอบที่2เนี่ยก็จะเป็นการแบน class healer กับสาย support และมาในรอบที่ 3 หรือว่าในซีซั่นที่ 5 รอบนี้เนี่ยเรียกว่าแบนโหดมากๆ นั่นก็คือการแบนจอมเวทระดับ SSR คือพวกตัวละครระดับ SSR ทั้งหมดจะไม่สามารถใช้ได้ จะใช้ได้เป็นแค่ตัวละครระดับ SR และก็ระดับ R เท่านั้น ซึ่งผมก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะกำลังสงสัยอยู่ว่าตัวละครระดับ SR และก็ระดับ R ตัวไหนที่มันเก่ง และก็น่านำมาปั้น เพื่อนำไปลงเล่นสนามประลองกิจกรรมที่จะเริ่มในวันที่ 18 มีนาถึงวันที่ 25 มีนานี้บ้าง ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เพราะว่าของรางวัลในรอบนี้ผมก็คิดว่าดีไม่แพ้กับ 2 รอบก่อนหน้านั้นเลยนะครับ รอบนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการแลกเครื่องประดับ แล้วก็หินในการเปลี่ยนค่าสถานะเครื่องประดับได้ด้วย ก็จะเป็นหินในการรีออฟลอง แต่ว่าจะเป็นของทางฝั่งเครื่องประดับนั่นเองนะ ส่วนเครื่องประดับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าทางเกมคงจะไม่ใจร้ายใส่ของรางวัลมาให้แลกเพียงแค่เครื่องประดับระดับ UR หรอกนะครับผมคิดว่าน่าจะมีเครื่องประดับระดับ LR มาให้เราแลกอย่างแน่นอนนะ เพราะกิจกรรมอันนี้เนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเลยกันว่ามันมีตัวละครระดับ SR ตัวละครระดับ R ตัวไหนที่น่าปั้นเพื่อนำมาลงเล่นโหมดนี้กันบ้าง ก็ถ้าพูดถึงเป็นแค่ตัวละครระดับ SR ที่เก่งใน PVP เนี่ยหลายๆ คนก็น่าจะนึกถึงภาพตัวละครฟิลเราแล้วก็วอลทอสเป็น 2 ตัวละครในการเอามา buff speed แล้วก็ buff อัตรา critical ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆ เพราะในคลิปนี้เนี่ย2ตัวละครนี้ก็จะยืนพื้น เราก็ต้องมาทำการหาอีก 2 ตัวละครที่เหลือเพื่อมาจัดทีมให้มันครบ 4 ตัวละคร ก็สำหรับตัวละครตัวแรกที่เหมาะมากๆในการเอาไปเล่นคู่กับฟิลเราแล้วก็วอลทอสเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นตัวละครอย่างยูโน่และผมขอบอกไว้ก่อนเลยกันว่าในคลิปนี้เนี่ยตัวละครระดับ SR ที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ระดับ LR level 80 นะครับผมแล้วก็ level skill ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ level 0นั่นเองนะเพราะว่าผมไม่อยากอัพ level skill มั่วมากเพราะมันเปลืองทรัพยากรพอสมควร ถามว่าทำไมตัวละครยูโน่ระดับ SR ตัวนี้มันถึงเหมาะในการปั้นนำมาเล่นในโหมดกิจกรรมนี้นะครับก็เพราะว่าตัวละครยูโน่ตัวนี้จะมีสกิลพิเศษในการสร้าง damage และก็สร้าง debuff หมดสภาพกับศัตรูเพราะว่าสกิลพิเศษของเจ้าตัวละครยูโน่จะมีโอกาส 60%นะครับผมที่จะแปะ debuff ได้ แต่ถ้าเราทำการอัพเลเวลสกิลขึ้นเลเวล5เนี่ยโอกาสจาก 60 ก็จะเปลี่ยนเป็น 80%ก็ถ้าใครจะเอาตัวนี้มาเล่นจริงๆจังๆเนี่ยก็แนะนำอัพเลเวลสกิลขึ้นเลเวล5ด้วยละกัน นอกจากนั้นตัวละครตัวนี้ก็ยังมีสกิลติดตัวของการ์ดนะครับที่จะทำการโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 20%เมื่อเราใช้ skill พิเศษ ก็ skill พิเศษของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะแรงขึ้นแน่นอนนะครับผมและหลังจากโจมตีเสร็จแล้ว มันก็จะทำการแปะ debuff หมดสภาพทำให้ศัตรูเนี่ยบางลง ก็เหมาะให้เราเอาตัวละครที่เป็นสาย Attacker ตัวอื่นเนี่ยมาทำการโจมตีซ้ำเพื่อปิดงานนั่นเองนะก็แน่นอนว่าถ้าใครสามารถทำการอัพดาวเจ้าตัวละครยูโน่ให้ขึ้น 5 ดาวได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะมันจะทำการโจมตีสาย support ได้แรงขึ้น ตอนนี้เราก็ได้ตัวละครยูโน่มาในตำแหน่งแปะ debuff แล้วก็ตำแหน่ง damage แล้วนะครับ ที่นี้ก็เหลือเพียงแค่ตัวละครเดียวที่จะทำให้ทีมนี้สมบูรณ์แบบ ก็มีหนึ่งตัวละครที่เหมาะมากๆในการที่จะทำให้ทีมนี้สมบูรณ์แบบก็จะเป็นตัวละครอย่างโซลิดซิวาโซลิดซิวาจะเป็นตัวละคร Attacker ที่เหมาะมากๆในการเอามาเก็บซากหลังจากตัวละครยูโน่เนี่ยทำการโจมตีแล้วก็แปะ debuff หมดสภาพไปเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าโซลิดซิวาเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการใช้ skill พิเศษแล้วก็จะโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหาย critical level 3และก็จะมีโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหาย critical 10%ตามจำนวน buff ที่ได้รับผลอยู่นั่นเองนะ ก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆในการเอามาเก็บซากหรือว่าปิดงาน ตอนนี้เราก็ได้ทีมระดับ SR ที่ครบแล้วเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูว่า damage ทีมนี้จะตึงขนาดไหน ส่วนนี้ก็จะเป็นค่า status ของตัวละคร damage ที่ผมจะนำมา test ในคลิปนี้นะครับผมก็สำหรับ Solid Silva เนี่ยก็จะมีค่า MATK 28,000 อัตรา critical 74 แล้วก็ damage critical อยู่ที่ 75% ส่วนของตัวละครยูโน่เนี่ยก็จะมีค่า ATK แล้วก็ MATK อยู่ที่ 12,000 แล้วก็ 19,000 ค่า cri rate อยู่ที่ 68 แล้วก็ cri damage 69 ตัวละคร0ดาว และก็ level skill 0ดาวทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมนี้จะทำ damage ได้น่าดูชมขนาดไหนก็เริ่มมาก็ขอทำการ buff ความคล่องตัวก่อนแล้วกัน ฟิลเราก็ buff speed ต่อนะครับภาวนาให้ buff อัตรา critical ติดใส่ตัว damage เราทั้ง 2 ตัวนะ ไม่ติดก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นตัวละครยูโน่ก็ทำการใช้ skill พิเศษเลย โอกาส 60%ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดหมดสภาพกี่ตัว ติดหมดสภาพไป 2 ตัว หลังจากนั้นแค่ตัวละครอย่างโซลิดซิลวาเนี่ยทำการใช้ skill พิเศษซ้ำไป
水創生魔法残火の海じゃ。
damage อยู่ที่120,000เอาเป็นว่าตรงนี้ผมขอทำการกดยอมแพ้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดู damage รวมที่ทีมนี้ทำได้กันนะครับก็ตัวละครที่ทำ damage ได้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่าง Solid Silva นั่นเองนะครับ เพราะว่าทำ damage หลังจากที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด debuff หมดสภาพเป็นที่เรียบร้อย ส่วนตัวละครยูโน่ก็มีหน้าที่ในการโจมตีเพื่อทำ damage แล้วก็แปะ debuff หมดสภาพ นี่ก็ถือเป็นหนึ่งทีมที่น่าเล่นมากๆ เพราะอย่าลืมนะครับผมว่าทีมที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นทีมตัวละครระดับ SSR นั่นเองนะครับ แต่ว่าในโหมดสนามประลองกิจกรรมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีตัวละครระดับ SR ตัวไหนยืนทน damage ทีมนี้ได้ไหวแน่นอน ถ้าเราทำการ up level skill แล้วก็ปลดล็อกพรสวรรค์อะไรพวกนี้นะ หรือว่าใครไม่ต้องการเล่น combo ตัวละครยูโน่กับโซลิดซิวาผมก็ขอแนะนำเป็น combo ลักและก็แม็กนาแล้วกันสำหรับตัวละครแม็กนาเนี่ยเราจะเอามาเพื่อใช้ skill พิเศษนะครับเพราะ skill พิเศษของตัวละครแม็กนาจะมีโอกาส 70%ที่จะสร้างเผาไหม้กับศัตรูเป็นระยะเวลา 2 turn และถ้าใครมีการ์ดของรุ่นพี่แม็กนาเนี่ยผมก็แนะนำให้ทำการอัพขึ้น 5 ดาวด้วยละกันเพราะ skill ติดตัวของการ์ดค่อนข้างดี มีการบวกค่าความแม่นยำ 10%แล้วก็เจาะเกราะ 20%เลยนะ ในส่วนของลัคเนี่ยเราจะมาทำการใช้ skill ประสานนะเพราะตัวละครลัคเวลาใช้ skill ประสานกับตัวละครแม็กนาเนี่ยมันจะทำการสร้างความเสียหายต่อเนื่องอัศนีพิฆาตใส่ศัตรูเป็นระยะเวลา 2 turn ส่วนรุ่นพี่แม็กนาเวลาใช้ skill ประสานคู่กับลัคเนี่ยก็จะทำการโจมตีพร้อมเพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 10%นะครับผมตามจำนวนความเสียหายต่อเนื่องที่ศัตรูได้รับอยู่นะ ก็จะเป็น skill ประสานที่เท่มากๆเลยนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นค่า status ตัวละครที่เราจะนำมา test นะครับก็ตัวละคร0ดาวค่าพลัง 44,000 MATK อยู่ที่ 25,000 อัตราคี66 แล้วก็ damage critical นะครับอยู่ที่ 67%สำหรับตัวละครลัค ส่วนรุ่นพี่แม็กนาเนี่ยจะมีค่าพลังรวมอยู่ที่ 46,000 ATK 11,000 MATK 19,000 อัตรา critical นะครับ 70 แล้วก็ damage คี61%เราจะมา test กับทีมเดิมนะ ก็มาดูกันว่าทีมนี้จะทำ damage รวมได้ที่เท่าไหร่ก็เหมือนเดิมนะครับ combo เราเริ่มมาตัวละครวาลทอสทำการใช้ skill ในการเร่ง turn ขึ้นมา ฟิลเราก็ทำการ buff ไปครับ รอบนี้จะ buff อัตรา critical ลงที่ใครหรือเปล่า ลงที่รุ่นพี่แม็กนานะ พอ turn มาถึงรุ่นพี่แม็กนาเนี่ยก็ทำการใช้ skill พิเศษไปได้เลย ภาวนาให้แปะเผาไหม้ใส่ศัตรูเยอะๆนะครับก็โอกาส 70%ก็แปะครบ 4 ตัวแบบนี้ก็สวย หลังจากนั้นพอ turn วนมาถึงตัวละครลักก็ให้ทำการใช้ skill ประสานไปได้เลย และหลังจาก skill ประสานเสร็จแล้วเนี่ยฝั่งศัตรูนะครับก็จะได้รับ damage ต่อเนื่องมาด้วยนั่นเองนะ ก็จะโดนช็อตไปเรื่อยๆ แบบนี้นี่เองนะครับก็ตอนนี้ผมขอทำการกดออกเลยแล้วกันเพื่อดู damage รวมที่ทีมนี้ทำได้ damage เนี่ยก็จะเป็นตัวละครรุ่นพี่แม็กนาทำไปได้ 98,000 แล้วก็ตัวละครลักทำไปได้ 46,000 นะ ตรงนี้ skill ต่างๆอยู่ที่เลเวล1นะครับ damage มันก็เลยอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าจุดเด่นของทีมนี้เนี่ยหลังจากการใช้ skill เสร็จแล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดกันคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยก็จะโดน damage ต่อเนื่องแล้วก็ค่อยๆ ลงไปนอนกันเองนะครับถ้าเราทำค่า MATK ได้มากกว่านี้นั่นเองนะหรือถ้าใครที่ไม่ต้องการเสียทรัพยากรในการปั้นตัวละครระดับ SR เยอะเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นทีมนี้แล้วกัน ก็จะเป็นการใส่เป็นตัวละครคุณปู่จิปโซมาในการ buff skill ulti เพื่อทำการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดให้ทั้งทีมส่วนหนึ่งตัวละครเนี่ยก็แนะนำให้ใส่เป็นตัวละคร damage หลักระดับ SR ที่เราเลือกเอาไว้แล้วกันนะครับในที่นี้ผมขอเลือกเป็นตัวละครอย่างโซลิดแล้วกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นค่า status ของเจ้าตัวละครโซลิดที่เราจะนำไป test นะครับค่าพลังรวมจะอยู่ที่ 47,000 ATK 13,000 MATK 20,000 cri rate 81 cri damage 73%ส่วนคุณปู่จิปโซ่นี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับใส่มาเป็นเซต speed 4 ชิ้นเท่านั้นเพื่อทำการ buff แล้วก็ปล่อยให้คุณปู่เนี่ยตายไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมนี้จะทำ damage โดยรวมได้น่าพอใจมากน้อยขนาดไหนก็เริ่มมาทำการ buff เหมือนเดิมครับ เพิ่มค่าความคล่องตัวไปนะ หลังจากนั้นก็ทำการ buff speed ต่อเลย ต่อไปคุณปู่จิปโซ่ก็จะใช้เป็น skill พิเศษนะครับ เพราะ skill พิเศษจะเป็น skill ในการเพิ่มพลังโจมตีเวทและก็กายภาพอย่างละ 40%ทีนี้มาดูตัวละคร damage หลักเราทำการโจมตีว่า damage skill level 1เนี่ยจะทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหน ulti ไปเลยครับ อยู่ที่160,000ก็ถือว่า damage โดยรวมใช้ได้มากๆเลย ทีมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ไม่ต้องการเสียทรัพยากรในการปั้นตัวละครระดับ SR เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อยากปั้นเพิ่มขึ้นมาแค่ตัวเดียวก็พอแล้วถ้าปั้น 2 ตัวมันเสียเวลา ผมก็แนะนำเป็นทีมชุดนี้เลยแล้วกัน แต่ทีมชุดนี้ก็จะมีข้อเสียตรงที่ถ้าสมมติว่าตัว damage ของเราเนี่ยไม่สามารถทำการปิดฝั่งตรงข้ามได้ในการโจมตี ulti เพียงครั้งเดียว และฝั่งตรงข้ามเหลือรอดแล้วสวนมาตัว damage เราตายไปตัวหนึ่งนะครับคือไอโซลิดเนี่ยตายเนี่ยทีมเราการันตีได้เลยว่าแพ้แน่ๆนะครับก็จะเป็นทีมที่ประหยัดทรัพยากรในการปั้นตัวละครของ ID เราได้ดีมากๆ แต่ก็มีความเสี่ยงกว่าทีมที่เราปั้นเป็น2 Attacker หรือว่าใส่ debuff อีกตัวหนึ่งในการช่วยทำ damage นั่นเองนะครับก็ต้องมั่นใจเล็กน้อยใน damage ของ ID เรานะครับผมว่าจะสามารถ burn ให้ตายในชุดเดียวนะ ถ้าเราเลือกใส่เป็นตัวละครอย่างคุณปู่จิปโซเข้ามา ก็สำหรับคลิปในการมาแนะนำตัวละครระดับ SR ที่เหมาะในการปั้นเพื่อนนำไปลงโหมดสนามประลองกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปนี้ปล่อยในช่วงต้นเดือนผมก็คิดว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้ก็น่าจะได้ตัวละครไปปั้นกันแล้ว กว่าจะถึงวันที่ 18 เนี่ยตัวละครระดับ SR ของทุกคนก็น่าจะ full ทั้งของ และก็ full ทั้งเลเวล skill กันแล้วนะ มันก็จะดีกว่าที่เรามาปั้นตัวละครในวันที่เกมมันเอาโหมดเข้ามาผมคิดว่าถ้าปั้นในวันเดียวอาจจะปั้นได้ full ไม่พอนะครับถ้าเริ่มปั้นตั้งแต่ตอนนี้ รับรองว่าได้เปรียบคนอื่นๆ อย่างแน่นอน ส่วนใครที่มีตัวละครระดับ SR หรือว่ามี combo ตัวละครระดับ SR นอกเหนือจากที่ผมนำมาแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะเผื่อว่าคนอื่นๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เขาจะได้มีทางเลือกในการเลือกปั้นตัวละครระดับ SR ว่ามีตัวละครตัวไหนนอกเหนือจากคลิปนี้ที่มันน่าสนใจแล้วก็นำมาปั้นบ้าง ส่วนตัวคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ